ขนาดนั้นเลยเหรอที่เราร้องแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคนรอบข้างเราครอบครัวเราเขาก็สนับสนุนเขาไม่ได้มานั่งว่าเราเหมือนคนอื่นนี่นา
จริงๆเหมือนเรียกได้ว่าการที่มีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยแหละก็เป็นการเติมพลังให้กับเราเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะถ้าตัวเราไม่มีความสุขเราจะส่งความสุขไปให้ทุกคนได้ยังไง
สวัสดีค่ะอลิส อลิสยาทอยเองค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Sunsilk Planning My Dreams Journal EP ที่ 2 ค่ะ บอกเลยนะคะว่า EP นี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าหลังจาก EP แรกนะคะ ทุกคนได้เริ่มต้นอย่างแข็งแกร่งกันไปแล้ว ตอนนี้ทุกคนมีพลังที่จะต่อสู้ตามความฝันแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ถ้ามีแล้วนะคะอลิสขอลองเช็คคำถามง่ายๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าทุกคนเคยมีความคิดนี้ไหมคะว่าฉันมีอะไรดี แล้วฉันจะทำมันได้ดีหรือเปล่า สำหรับ EP นี้นะคะ Sunsilk Planning My Dreams Journal EP ที่ 2 เราจะมาเปลี่ยนความคิดกันใหม่ค่ะ เราจะนำความคิดที่บั่นทอนเรานะคะ วางลงข้างๆก่อน และเพิ่มพลังบวกให้ตัวเองนะคะ ให้เรามีพลังในการตามล่าความฝันอันยิ่งใหญ่กันค่ะ แต่ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น เดี๋ยววันนี้ค่ะอลิสจะพาทุกคนออกไปผจญภัยในโลกความฝันของแต่ละคนกัน แค่ฟังก็สนุกแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะว่าโลกเราตอนนี้เนี่ยมันวุ่นวายและมีเสียงที่เราไม่อยากฟังเยอะแยะมากมายเลยค่ะทำให้เราคิดว่าต้องทำยังไง ต้องรู้สึกอะไร ต้องพูดอะไร จะต้องแต่งตัวแบบไหน หรือว่ามีหน้าตาแบบไหน มันมีความคิดสารพัดอย่างเลยค่ะ บางครั้งนะคะ ทุกคนก็ต้องปิดเสียงความวุ่นวายของโลกภายนอก แล้วมาลองฟังเสียงของตัวเองกันค่ะ แค่ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง 10 นาทีนะคะ แล้วลองทบทวนเสียงของตัวเองกันหรือว่าอาจจะลองถามตัวเองก็ได้นะคะว่าตื่นมาแล้วฉันรู้สึกยังไง อะไรต่อไปนี้ที่ทำให้ฉันมีความสุข เราตื่นเต้นกับอะไรในตอนนี้ ลองสำรวจและค้นหาตัวเองจากเสียงของคุณดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อทุกคนได้ฟังเสียงของตัวเองแล้ว อย่างที่ได้บอกไปใน EP 1 เลยนะคะ เวลาที่เราเขียนอะไรลงไปเนี่ย มันจะทำให้ความฝันของเราดูชัดเจนแล้วก็สมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดสมุดวางแผนตามล่าหาความฝันกันนะคะ ในบทเรียนฝันให้ใหญ่ไปให้ถึง ลองฟังเสียงของตัวเองดูค่ะ แล้วลองเขียนลงไปนะว่าเสียงนั้นบอกให้เราทำอะไรบ้างค่ะแต่อย่าลืมนะคะ ต้องระวังเสียงที่มาบั่นทอนกำลังใจของเราด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยอยากให้ฟังเฉพาะเสียงที่เป็นแง่บวก ลองเล่าเรื่องราวความฝันของเราเนี่ยให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้น ฝันของเราต้องเป็นจริงได้แน่ๆเลย อนาคตฉันจะต้องปังค่ะ ไม่ต้องสนเลยนะคะว่าเราจะเป็นใครค่ะ ขอให้เรานะคะ เป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็พอแล้ว และอย่าลืมเขียนบันทึกลงด้วยนะ เอาละค่ะ อย่างที่อลิสเคยบอกไปเลยนะคะ ว่าเราจะมีบุคคลต้นแบบที่จะมาให้แรงบันดาลใจกับเราใช่ไหมคะ EP 2 ค่ะ ฝันให้ใหญ่ไปให้ถึง เราต้องการันตีนะคะ จากคนที่เชื่อมั่นในความฝัน ฟังเสียงของตัวเองจนชัดเจนทำความฝันให้เป็นรูปเป็นร่างออกมานะคะ ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วเลยค่ะ เธอคนนี้นะคะ คือสาวน้อยร่างเล็ก ที่ไม่ว่าความฝันของเธอนะคะ จะใหญ่แค่ไหน พลังของเธอไม่เคยลดเลยค่ะ ที่จะทำให้ความฝันของเธอเป็นจริงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาพูดคุยกับเธอกันต่อเลยดีกว่าค่ะ กับคุณไข่มุกรุ่งรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยกันต่อเรื่องของการเป็นศิลปินนะคะ การเป็นนักร้อง
ค่ะ
แน่นอนแหละว่าพอเราจะเป็นนักร้องเราต้องค้นหาตัวเองให้เจอ เรารู้ได้ยังไงคะว่าสไตล์ที่เราร้องมันควรจะเป็นแบบไหนคะ
ค่ะ คือตั้งแต่เด็กที่เคยบอกไป EP แรกนะคะ ก็คือร้องคาราโอเกะกับพ่อแม่ค่ะเขาก็คือปลูกฝังเราแบบเปิดลูกทุ่งให้เราฟังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็โตมากับเพลงลูกทุ่งเลย เราก็เลยรู้สึกว่านี่แหละแนวที่เราชอบเงี้ยค่ะ ก็คือแต่ก่อนตอนเด็กก็คือจะร้องเป็นแค่แนวเดียวก็คือ
อืม อือหือ
ลูกทุ่งเลยค่ะ
แต่แน่นอนพอเรารู้แล้วแหละว่าลูกทุ่งเนี่ยคือสายเราแน่ๆทำยังไงให้มันมี
ค่ะ
character หรือความเป็นตัวเราที่มากขึ้นนะคะ
ค่ะ คือเหมือนหนูรู้สึกว่าตัวหนูเองอะค่ะ ตอนเด็กๆเรามีเสียงสูงนะ เรามีเสียงที่เป็นเสียงที่ใส แล้ว
อือหือ
ก็มีสำเนียงที่มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเองอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
ต่อมาโตขึ้นก็จะเลือกเพลงที่มันเป็นช่องเสียงเราอะไรเงี้ยค่ะ ที่รู้สึกว่าเราร้องแล้วเราร้องออกมาแล้วมันพุ่ง
อืม เหมือนดึงจุดแข็งมาเป็นความมั่นใจอย่างนี้เลย แต่แน่นอนว่าพอเรามีจุดแข็งแบบนั้นแล้วมันก็มีคนที่มาบั่นทอนกำลังใจของเราเหมือนกันอันนี้เรามีอุปสรรคยังไงบ้างอะคะ
ใช่ทั้งนั้นค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วคำพูดตามโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะ จะมีแบบว่า คือเป็นแค่นักร้องเกรดซีอย่าไปเทียบกับคนนั้นคนนี้เลย คือเขาจะแบบเอาเราไปเปรียบเทียบกับนักร้องหลายๆคนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ที่เราร้องแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่พอเราอยู่กับแบบนั้นอะหนูรู้สึกว่าเราจะมานั่งเครียดทำไมเราเสียความรู้สึกเปล่าๆ แล้วก็เขาไม่เห็นมารู้สึกอะไรกับเราเลย คือเขาพิมพ์ปุ๊บแล้วเขาก็ออกไปหน้าไหนเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเขาไม่ได้รู้สึกเลยว่าเราจะมานั่งเสียใจหรือว่าเราจะรู้สึกอะไร
อืม อืม
ฉันก็เป็นเกรด A ในฉบับของฉันนี่แหละ
พูดอย่างเงี้ยมันเหมือนง่ายนะแต่ว่าการที่เราจะมองข้ามความคิดลบเหล่านั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีวิธีการเลยไหมคะมีทริคไหมว่าจะมองข้ามยังไง
มันต้องฝึกอะค่ะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าหนูฝึกให้เรารู้แบบเท่าทันอารมณ์ตัวเองเราให้เรารู้ว่าเรากำลังรู้สึกไม่พอใจเรากำลังรู้สึกว่าเราโกรธแต่แบบแล้วมันได้อะไร
อืม อืม อืม
พอเรารู้ว่าอุ๊ยมันแย่ว่ะปุ๊บ ก็ขัดตัวเองเงี้ยค่ะมันต้องฝึกคนรอบข้างเราครอบครัวเราเขาก็สนับสนุนเขาไม่ได้มานั่งว่าเราเหมือนคนอื่นนี่นาอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแค่มองความเป็นจริงมากกว่ามองคำพูดอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึชอบมากเลยค่ะจริงๆไม่ใช่แค่ฝึกทักษะเพื่อตามหาความฝันอย่างเดียวนะเรายังต้องฝึก
ค่ะ
skill ในการจัดการกับพลังลบที่เข้ามาด้วยนะคะพูดถึงพลังลบไปแล้วเติมพลังบวกยังไงดีกว่าคะ
ใช่ ค่ะหนูเติมพลังบวกโดยการ เรามองคนรอบตัวเราค่ะพ่อแม่ครอบครัวเราพี่น้องเราอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าถ้าเราท้อไปสักคนหนึ่งเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
แล้วทุกคนล่ะโดยตัวหนูอะหนูเป็นคนสนุกสนาน entertain แล้วก็เป็นคนแบบเป็นคนส่งพลังดีๆเป็นคนมอบความสุขอะไรเงี้ยค่ะถ้าตัวเราไม่มีความสุขเราจะส่งความสุขไปให้ทุกคนได้ยังไงถูกไหมคะก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเป็นแบบคิดดีทำดีอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อะไรที่ลบๆอ่ะ
ค่ะ
มันไม่จำเป็นต่อชีวิตเลยค่ะ
จริงๆเหมือนเรียกได้ว่าการที่มีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยแหละก็เป็นการเติมพลังให้กับเราเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
คนรอบข้างก็เติมพลังให้กับเราและเราก็พร้อมเติมพลังบวกกลับไปให้กับคนรอบข้างด้วยค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้ไข่มุกนะคะฝากถึงสาวๆที่กำลังเริ่มต้นก้าวไปสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ของตัวเองค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องอยากจะบอกสาวๆทุกคนนะคะที่มีความฝันนะคะคือความฝันเราชัดเจนแล้วใช่ไหมคะคือมันไม่มีโอกาสอะค่ะเดินมาหาเราเราต้องออกไปค้นคว้าหาความรู้หาสิ่งรอบตัวที่มันจะมาเสริมให้เราพัฒนาจนเราไปสู่ความฝันนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องสร้างกำลังใจตัวเองให้เยอะๆนะคะแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองมากๆแล้วก็ สู้ๆค่ะ ขอให้สำเร็จนะคะ
และนี่นะคะคือเรื่องราวความฝันทั้งหมดของคุณไข่มุกรุ่งรัตน์ค่ะ เรียกได้ว่ากว่าเธอจะมายืนจุดนี้นะคะ มีเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับเราทุกคนเลยค่ะ แล้วคุณล่ะคะตอนนี้ค้นพบตัวเองกันหรือยังคะ ตอนนี้นะคะถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดฝันให้ใหญ่ไปให้ถึงในสมุดวางแผนตามล่าความฝันกับ Sunsilk Planning My Dreams Journal ของคุณนะคะ อย่าปล่อยให้ความฝันของคุณรออยู่ ลองฟังเสียงของตัวเองค่ะ แล้วลองทำตามที่ตั้งใจเอาไว้นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณไข่มุกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และอย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ